สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดู อีซูซุดีแมคซ์ เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบ ค่ะ คันนี้วัยรุ่นจ๋าเลยค่ะ สีของเขาเป็นสีดำนะคะ รถสวยค่ะ รถบ้านเดิมๆ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ วิ่ง หกหมื่นห้าพัน โลนะคะ รถยนต์มือสองค่ะ ราคา สามแสนแปดหมื่น ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เหมือนกันค่ะ ส่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นแคปนะคะ อีซูซุ X Series นะคะ เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบ แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ แต่งมาหล่อเลย ดูภายในกันนะคะ รถบ้านเดิมๆค่ะ ประตูไม่มีการถอดมานะคะ ไม่มีการชนหนักมา ไม่มีน้ำท่วมค่ะ พวงมาลัยเดิมค่ะ ภายในใหม่ค่ะ ไม่มีกลิ่นอับค่ะ คันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องกันนะคะ ห้องผู้โดยสารก็ค่อนข้างกว้างค่ะ เหมาะสมกับแคปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องกันนะคะ ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถสวยค่ะ สีดำมีคาดค่ะ เต็นท์เราตั้งอยู่ที่อำเภอสูงเนินนะคะ ก่อนถึงก๋วยเตี๋ยวลุงดำค่ะ ถนนมิตรภาพค่ะ เส้นนอกค่ะ ขาเข้ากรุงเทพนะคะ เครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างสะอาดค่ะ ไม่มีการถอดคานเปลี่ยนนะคะ เพราะไม่มีการชนมาค่ะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ส่ง เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ คันนี้รถบ้านรถเดิมสวย เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะ ใครสนใจฝากกดติดตามด้วยค่ะ